อาสาคุณจะนะครับ มีเครื่องแบบแต่ไม่มีบัตร อันนั้นก็ต้องจับเจ้าที่ไว้ส่วนหนึ่ง ที่จะช่วยทุกคนได้หมด เวลาพวกพี่ทำอะไรทะเลาะกับใครก็เอาองค์กรที่กรุงเทพและปริมณฑลต่อเนื่องไปทุกจังหวัดของประเทศ จะมีอีเมอร์ ฟังนะครับ ให้พี่จะทำรถระบบ refer ในการ refer คนไข้ทุกประเภท เกณฑ์มาตรฐานของระบบ refer เวชศาสตร์ฉุกเฉินเท่านั้นนะครับ ซึ่งจะจดทะเบียนแล้วขึ้นเป็นองค์กร เอกชนที่หนึ่งคนอยู่ในรถ นี่คือกฎหมายของแพทยสภาครับมูลนิธิในฐานะอาสาสมัครหรือ refer ฉะนั้นที่ผมพูดนี้พวกพี่ต้อง
ให้กับประเทศชาติให้กับสังคม มันต้องมีใบการันตีว่าเราเป็นอาสาสมัครโดยแท้จริง ไม่ใช่ที่ไหนก็ได้ แต่ขอให้เป็นคนดีที่แท้จริงและตลอดไป ผมว่าคุณบินบรรลือฤทธิ์เข้ามาเนี่ย รู้สึกว่าเราเริ่มต้น จากหนึ่งนับหนึ่งเลย เงินต่างๆที่เราได้มาที่ของมูลนิธิที่อาสาสมัครเหนื่อยกันทำงานกันแบบบางทีหามรุ่งหามค่ำทำให้มูลนิธิร่วมกตัญญูเป็นเงินก้อนช่วยก็คือความสุขใจความสบายใจ บุญกุศลเยอะแยะมากมาย ถามว่าได้เงินไหมองอะไรต่างๆทำมาผมเชื่อว่าพี่น้องอาสาที่นั่งอยู่ตรงนี้ทำเพื่ออยากจะช่วยเหลือต่างนานาที่มันเกิดขึ้นกับชีวิต เราสามารถยื่นมือไปช่วยเขาได้เรามีความสุข เราทำงานด้วยความเสี่ยงเป็นเสี่ยงตาย ทุกครั้งที่มีภัยพิบัติแล้วเราจะได้คำชม
ก็ขอร้องให้ทุกท่านทำตามกฎระเบียบมูลนิธิเพราะว่าตามที่เราติดกันอยู่เนี่ยท่านประธานสมเกียรติเป็นคน
เพื่อความบริสุทธิ์ใจ มันจะมีชื่อนะครับ ชื่อขององค์กรชื่อของเราแล้วก็สัญลักษณ์ขององค์กรเรา เราไม่ต้องไปอายใครนะครับ
เร่งไปช่วยกัน ร่วมกตัญญู รู้คุณค่าเร่งช่วยประชาชนอยู่ รู้คุณค่า ศาสนและพื้นดินไทยอยู่ในสังคม
ตบมือ ต่อไปนะครับผมอยากจะ
ใจเดียวประเสริฐศรี ทุกสิ่งประสงค์จงใจจะเสร็จสม
โอ้เพื่อนเอ๋ย
ไปพร้อมนะอธิษฐานได้เลยครับ
อนุญาต ให้กล่าวออกมาจากใจ ครูบาอาจารย์จะรับรู้ด้วยญาณใจและธรรม ว่า
ขอสาบานต่อพระแก้วมรกต เจ้าพ่อหลักเมือง พระสยามเทวาธิราช เจ้าพ่อเขาตกองค์ที่สาม องค์พ่อปู่เปี่ยมสา ขอสาบานว่า ข้าพเจ้า จะให้ความช่วยเหลือสู่ความเจริญ
ภาคภูมิ ณัฐนนท์ บุญเชิด ณรงค์ สุทธิรักษ์ ชาญวิทย์ นิตยา วันชัย เจนวิทย์